เตือนนะครับ ใครที่กินยากลุ่มนี้อยู่ไตวายนะครับ ถ้ากินต่อเนื่องกันนะ ใครผ่านมาดูฝากแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะ เพราะว่าได้บุญมหาศาลนะ ผมคิดว่าคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเป็นโรคไตวายน้อยลงไปหลายคนเลยทีเดียวนะครับ ยากลุ่ม เอ็นเซด ครับ ยาแก้ปวดที่เราใช้กันทั่วๆไป ได้แก่อะไรบ้าง ไดโคลฟีแนก ไอบูโปรเฟน ไพร็อกซิแคม เมอร็อกซิแคม ซีลิคอกซิบ อีโตริคอกซิบ นะ อันนี้คือชื่อ generic name ของยานะ ใครที่กินยาแก้ปวดอยู่เป็นประจำอ่ะ ถ้าไม่ไม่ใช่พาราเซตามอลน่ะ ส่วนใหญ่อ่ะจะคือกลุ่มนี้แหละครับ ยากลุ่มนี้กินติดต่อกันนานไม่ได้นะครับ ถ้ากินต่อเนื่องกันเกิน ห้า วันเนี่ย มีโอกาสแล้วนะที่ไตจะพัง ไตจะวายนะครับ ผมเคยเจอคนไข้อายุ สามสิบ กว่าเท่านั้นเอง ไม่รู้นะครับ กินยากลุ่มนี้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ ฟอกไตตั้งแต่อายุ สามสิบ กว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่กินยากลุ่มนี้อยู่ กิน